ช่วงรู้เพื่อรวยสนับสนุนโดยกรมส่งเสริมการส่งออกกระทรวงพาณิชย์
ถ้าพูดถึงการบดแล้วอาจจะเข้าใจถึงการทำให้ละเอียดเป็นผงโดยการกดจากของแข็งแล้วถ้าบอกว่าบดแผ่นล่ะครับหลายท่านอาจจะยังนึกไม่ออกหรืออาจจะคิดเลยไปถึงปลาหมึกบดแผ่นก็ได้แต่วันนี้รู้เพื่อรวยจะพาท่านผู้ชมมาพบกับอาหารอร่อยที่สามารถรับประทานเล่นยามว่างได้แถมมีโปรตีนอีกนั่นก็คือปลาบดแผ่นแสนอร่อยครับ ส่วนจะทำอย่างไรนั้นก็สอบถามมาจากภาควิชาผลิตภัณฑ์ประมงคณะประมงเขาแล้วก็ได้ความว่าให้ไปหาปลาดุกอุยเทศมาน้ำหนักประมาณ1 กิโลกรัมแล้วก็ล้างออกและขูดเมือกให้สะอาดและเอาแต่เนื้อทั้งสองข้างออกมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆเพื่อความสะดวกสำหรับการปั่นในขั้นตอนต่อไป แต่ก่อนจะปั่นให้นำเนื้อปลาไปล้างในน้ำเกลือที่ระดับความเข้มข้น 0.3% เช่นเดิมนะครับนานประมาณ2 นาทีเพื่อดับกลิ่นคาวและล้างไขมันที่ไม่จำเป็นออกไปครับ ล้างเสร็จแล้วก็ตักขึ้นใส่บนผ้าขาวบางเพื่อที่เราจะได้บีบเอาน้ำจากตัวปลาออกอย่างนี้ เสร็จแล้วก็ใส่ลงในเครื่องปั่นบดให้ละเอียดประมาณ 1-2 นาทีจะได้เนื้อปลาที่บดแล้ว1 กิโลกรัมก็จะมาผสมกับส่วนผสมที่เตรียมไว้ได้แก่ ซีอิ๊วขาวเศษ1/4ถ้วยตวงซีอิ๊วดำเศษ1/4ช้อนชาน้ำครึ่งถ้วยตวงน้ำตาลทรายครึ่งถ้วยตวงลูกผักชี2ช้อนโต๊ะครึ่งพริกไทยป่น1ช้อนชาและสุดท้ายเกลือ1ช้อนชาเช่นเดิมครับ เมื่อได้ครบแล้วก็ค่อยๆใส่ส่วนผสมแต่ละอย่างลงในเครื่องปั่นนะครับปั่นให้ทุกๆอย่างเข้ากันหลังจากนั้นก็ให้ตักเนื้อปลาขึ้นมาเพื่อเตรียมบดให้เป็นแผ่นด้วยการบรรจุใส่ถุงพลาสติกใสใบใหญ่ที่เราได้ทาน้ำมันด้านในไว้แล้วนะครับใส่เนื้อปลาลงไปพับปากถุงเล็กน้อยต่อไปก็ใช้ไม้นวดกลิ้งไปกลิ้งมาให้เนื้อปลาบดคลี่ออกแผ่ไปทั่วทั้งแผ่นพยายามกลิ้งเนื้อปลาให้มีความหนาเท่ากันนะครับเวลาทอดจะได้สุกสม่ำเสมอ เมื่อได้แล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนการอบให้เราตัดถุงพลาสติกออกไปด้านหนึ่งส่วนด้านที่มีเนื้อปลาก็ให้ยกขึ้นวางบนตะแกรงแล้วนำไปอบในตู้อบที่ระดับความร้อน 50 องศาเซลเซียสนาน 3-4 ชั่วโมงหรือถ้าจะตากแดดก็ใช้สัก2แดดจึงจะใช้ได้ เมื่อผ่านขั้นตอนการอบเรียบร้อยแล้วปลาบดแผ่นก็จะมีหน้าตาแบบนี้ครับแต่เพื่อความสะดวกเราก็จะตัดชิ้นปลาชิ้นโตนี้ให้เล็กลงพอดีคำแล้วจึงจะนำไปทอดต่อในน้ำมันที่ตั้งไฟร้อนปานกลางเราก็จะได้ปลาบดแผ่นชิ้นกรอบกรอบหอมหอม เป็นอย่างไรบ้างครับปลาบดแผ่นสูตรนี้วิธีทำก็ง่ายทำแล้วก็อร่อยอร่อยรับประทานเป็นของว่างก็ได้หรือจะวางขายในท้องตลาดก็ดีเมื่อเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมต้องรีบหัดทำจะได้หัดรวยได้แล้วนะครับ
ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง ขอมอบของที่ระลึกให้กับผู้ร่วมรายการประจำสัปดาห์คือ เครื่องปรุงรสของผลิตภัณฑ์รวมตราแม่ครัวฉลากทอง1ชุดใหญ่ ขอขอบคุณกรมส่งเสริมการส่งออกกระทรวงพาณิชย์
คำถามประจำวันที่ 10 กรกฎาคมถามว่า วัสดุเหลือใช้จากปาล์มน้ำมันส่วนใดที่สามารถนำมาทำเชื้อเพลิงได้คำตอบที่ถูกต้องคือกะลาและทลายปาล์ม ผู้ตอบคำถามถูกจะได้รับของที่ระลึกจากบริษัทแชมเปี้ยนฟาร์มาจำกัด เวชภัณฑ์ดีมีมาตรฐาน คำถามประจำสัปดาห์นี้ถามว่าอาติมัวย่าเป็นชื่อของไม้ผลอะไรก น้อยหนาฝ้าย ข น้อยหนาลูกผสม ส่งคำตอบมาได้ที่รายการเกษตรศาสตร์นำไทย ตู้ปน1077 ปทฟ.เกษตรศาสตร์กรุงเทพ 10903
สำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการเอกสารต่างๆที่ได้เคยออกอากาศไปแล้วในรายการนะครับท่านสามารถเขียนจดหมายพร้อมสอดสแตมป์จำนวน 5 บาทส่งมาได้ที่รายการเกษตรศาสตร์นำไทยตู้ไปรษณีย์1077 ปทฟ.เกษตรศาสตร์กรุงเทพ 10903 ทางรายการก็จะรีบจัดส่งเอกสารไปให้ท่านทันทีครับ น่าเสียดายนะครับเวลาของรายการเกษตรศาสตร์นำไทยในวันนี้ก็หมดลงแล้วครับพบกับรายการนี้ได้ใหม่ในเย็นวันอังคารหน้าเวลาดี 4:30 น.ทางสถานีโทรทัศน์ ITV วันนี้ผมลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าติดตามชมช่วงสาระเกษตรศาสตร์เรื่องมะม่วงพาเมอร์ ช่วงเปิดแฟ้มงานวิจัยเรื่องเครื่องทำกระดาษสาด้วยมือกึ่งอัตโนมัติ และช่วงรู้เพื่อรวยเสนอวิธีการทำลูกชิ้นปลา
ขอลาแล้วแดนเคยชื่นทั้งหลับทั้งตื่นอาลัยเกษตรนั้นรักสุดหวงรักสวงมันดังขาดใจ ลับลาร่างกายจากไปแต่สัมพันธ์ฝังใจไม่ลืมแต่สัมพันธ์ฝังใจไม่ลืม
นนทรีกำลังแรกผลิไม้ได้สิจะเขียวงามตา อยู่ชั่วนาตาปี สีไม่มีรอยรา เขียวขจีสดใส ชื่นหัวใจ